ทวไม่ใช่คริสเตียนมีเราคนเดียวเป็นคริสเตียนเราจะตื่นตี 5ไปโบสถ์เนี่ยถึงมาอยู่ด้วยกันสักพักความเป็นคริสเตียนกับไม่ใช่คริสเตียนมันมีความขัดแย้งกันหลายๆอย่างบางอย่างนะมันอยู่หอรวมไหมแต่เราชอบอยู่หอความเจริญยิ่งเราก็เลยย้ายเราไปนมัสการของเตยสักทีนี้เราก็ย้ายมาอยู่บ้านเซ็นเตอร์ก็คือหนึ่งหลังเราเช้ามีทุกพาเลยนะก็คือเป็นรุ่นพี่เราที่ชมรมเชียร์ภาคเหนือภาคใต้เราออกภาคอีสานสี่ภาค
อ่า ครับ
เราก็จ่ายแบบเออถ้าใครกินอาหารก็จ่ายค่าอาหารค่าบ้านอะไรห้านกันอะไรเงี้ยก็นอนรวมกัน แต่เราอยู่กับคริสเตียนเรามีความสุขแต่เราอยู่กับเพื่อนที่ไม่ใช่คริสเตียนเราแบบมันไม่เหมือนกันนะเธอว่าเราไปโบสถ์ตื่นตี 5ทุกคนตื่นพร้อมกันเมื่อที่เมารถเมล์ไปทางคันเลยไปขายก็สร้างโบกี้รถไฟอะ
ครับ
สร้างรถไฟไปอะไรอะ
เออ
ปะเมงติดตังอะนะมันปลอดภัย
รู้สึกว่ามีความสุขมีความที่เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่
ใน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 ตอนที่เราอยู่ด้วยกัน
ซึ่งซึ่งเมื่อก่อนนี่นิสัยของเราจะเป็นคนที่อารมณ์ร้อน คืออารมณ์ร้อนไม่ใช่อารมณ์ร้อนเราจะเห็นอะไรที่ไม่ถูกต้องเราจะโกรธแต่ว่าคือโกรธง่ายให้เร็วอะนะแต่มันก็ไม่ดีหรอกวะซึ่งว่าเราเชื่อพระเจ้าเราก็เล่นบ้าที่จริงเราสุขภาพไม่ดีแต่เด็กพ่อมแล้วก็ไปห้าหม้อแม่ไปห้าเดือนนี้อีกเดือนเราก็ไปคือเรากับแม่นี่ไปห้าหม้อด้วยกันตลอดสักทีนี้